สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming simulator 19 นะครับโอเคครับวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะฮะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมกับเสี่ยปาล์มนะฮะก็ได้ไปดูรถแมคโครมือสองนะครับผมเป็นรุ่นโกเบนะครับผมโกเบโก้นะฮะก็ไปซื้อมือสองไว้นะครับผมสภาพก็น่าจะพอใช้ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะพาเสี่ยปาล์มนะฮะไปรับรถกันนะครับผมอ่าพอดีแบบว่าทางเจ้าของอู่นะครับเขาก็ได้ทำการนัดรับรถวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอารถเทรลเลอร์นะฮะไปบรรทุกเอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไปออกงานเลยนะครับผมเอาออกงานวันนี้เลยนะครับก็คือแบบว่ารับรถเสร็จปุ๊บก็เอาไปออกงานเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราจะไปที่อู่กันนะครับเดี๋ยวเสี่ยปาล์มจะขับรถกระบะซิ่งนะครับผมตามท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะขับเทรลเลอร์ไปนะครับไป ไปครับเสี่ยปาล์ม
แป๊บนึงพี่ไม้เหล็ก
เสี่ยปาล์มรวยครับช่วงนี้นะครับซื้อแต่แมคโครอะไรนะครับ
พี่ไม้ เอาไป ได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ค้าง
มามามา เสี่ยปาล์มรวยครับซื้อแต่รถแมคโครนะฮะ
แต่รถกระบะเก่าเก่า
เออ <laughs> เอาเงินเอาเงินไปซื้อรถหมดไงเอาเงินไปซื้อรถทำงานหมดนะฮะรถส่วนตัวไม่มีนะครับ
<laughs> แต่ได้บ้านใหม่อยู่นะ
เออเขาสร้างบ้านใหม่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับรถแมคโครกันนะฮะ
แต่เลิกซิ่งจังเลยอะดูดิ
เทรลเลอร์ใหม่ครับอันนี้ สองเจ็ดเอ้ยไม่ใช่อ่า หนึ่งเก้าห้านะครับอ่าร้อยเก้าห้านะครับผมอันนี้
ร้อยเก้าห้า
บอกเลยว่าโคตรหล่อ นี่ครับอ่ามีสิบล้อนะครับผมมารอวิ่งงานแล้วนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้างานที่เราจะมาขุดในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับรถแมคโครก่อน
<laughs>
โอ้โหเสียงแต่รถกระบะนะครับผมน่ารักซะเหลือเกิน
เสียรถไอติมไหมอะฟังไอ้นี่
เออ ไปครับ อ่าเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราไปกลับรถนะฮะ
โอ้ชนชนชน
เดี๋ยวเราเลี้ยวกลับตรงนี้เลยดีกว่า ง่ายดี อ่ามาแล้วครับ นี่เลยครับผม อู่นี้ก็เขาจะแบบว่ารับแมคโครมือสองมาขายนะฮะ เราก็
มาบิ้วใหม่
มาดูไว้นะครับ
ถึงแล้วครับ
มาครับเสี่ยปาล์ม เรามาดูโกเบไว้นะครับ มันก็โกเบหมดเลยนี่หว่า
มันก็มีตั้ง
เออ
<laughs>
<laughs> เอ้ยแต่คนละรุ่นนี่ไง คนละรุ่นคนละรุ่น
อ๋อรุ่นใหม่ไง อนุทวดปู่
อ่านี่เดี๋ยวรอเสี่ยปาล์มขับออกมานะครับผม พร้อมออกงานนะครับวันนี้ อ่ารถรอ นี่ครับก็ต้องขอบคุณอ่าคุณภูริศนะครับที่ส่งรถมาให้เล่นนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นเฟซไว้ให้นะครับเขาก็น่าจะขายอยู่นะฮะก็ลองติดต่อ Facebook ไปละกันนะครับ อ่านี่เลย อ่าครับ
สวยๆเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สภาพก็คือแบบว่ายังแบบว่ายังแจ่มอยู่นะครับผม ก็อาจจะมีสีถลอกบ้างครับ ตามอายุการใช้งานนะฮะ มือสองนะครับผม
รถห้าพันรถห้าพันชั่วโมง
ไหนนี่เหรอ
ใช่เอาเทเลอร์นะพี่ไหม
โอเค เอาเลยครับผม เอาเอาเอากดไม่ได้แล้วอ๋อได้แล้ว
<laughs> ลืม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 
เอาเลยครับผมกำลังตั้งท่านะครับ หันหน่อยไหมครับ หันหน่อย หันซ้ายหน่อย หันซ้ายหน่อย หันได้ไหมน่ะ เออเออเออบุกกี้บุกกี้ฟาดรถเทรลเลอร์แล้ว
เลยเอาตัวเอกด้วยพี่ไหม
อ่า
ไปท้ายไปท้าย
ลืมเก็บไฟท้ายนะครับ
เฮ้ยไม่ตรงไม่ตรง
เอาเลย เดี๋ยวรอเสี่ยปาล์มเอาแมคโครขึ้นนะครับ
ยากลำบากเหลือเกิน
ใช่ครับผม ได้ไหมครับ ผมนั่งรอในรถแล้วกันนะฮะ
เอาเลย
ถอยเลยเหรอ
ไปตรงนะ มาเลยมาเลย ไม่ตรง
ต้องขึ้นดีๆนะครับ คุณศักดิ์ชัยต้องขึ้นดีๆนะครับ โอ้เมื่อกี้คุณทำอะไรไม่รู้ครับ เมื่อกี้นี่
โอ้
ไปไปหันหันหันทางนี้หัน หันหันไปดันอันนี้ขึ้น อ่า นั่นแหละครับ โอ้ยกล้อไปแล้วครับผม ไปครับ ถอยมาเลยครับ ถอยมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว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 
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> อ่าได้อยู่ได้อยู่ โอ้เทรลเลอร์เรายกล้อไปเลยอ่ะ ถอยมาเลยปาล์ม เอ็งเอ็งเอ็งปล่อยบุ้งกีก่อนปาล์มปล่อยบุ้งกีเอาบุ้งกีขึ้นก่อน
เออ
เออนั่นแหละ มาอีกมาอีกถอยมาอีก อ่า สวย โอเค
อาจจะขึ้นได้นะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเรารัดสเตย์สักหน่อยนะครับผม
ไปครับพี่ไหม
ไป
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 ไปเลย ไปได้ไปได้
ไปออกงานกันครับ อ่า รับรถวันแรกนี่ก็คือแบบว่าเอาไปขุดดินเลยนะครับ
ตีลังกาซะด้วยนะ
ใช่ เมื่อกี้ อย่าดังครับ ไม่มีใครเห็นครับเมื่อกี้ อ่า มาแล้วครับผม โคลงเคงนิดหน่อยนะครับ <laughs> เอ้ย มันออกทางนี้ดีกว่า ชิบหายแล้ว เราเลยทางออก
เดี๋ยวขวาเลย
เฮ้ย
ช้าๆพี่ไหมคว่ำเลย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
<laughs>
โคลงเคงซะเหลือเกิน อ่าไปครับค่อยๆไป
ใช่ไหม
ครับ
นั่นเลยทางเข้าอ่ะ <laughs>
อะไรนะ ไม่เลยไม่เลย
เลี้ยวสอนใช่ไหม
ไม่เลย
ไม่เลยยัง
ไม่เลยนี่ไง
อ๋อถูกแล้วโอเค ผมจำผิดทางไง
ค่อยๆเลี้ยวครับเดี๋ยวคว่ำนะฮะ
จะได้คุณไหมในวันนี้
อ่าได้ครับได้ โอ้โหอย่างแรงปาล์ม เทรลเลอร์อย่างแรง วัยรุ่นอินโดอ่ะโอ้โห
คว่ำเลยพี่ไหมคว่ำคว่ำคว่ำ
ปาล์มเดี๋ยวปาล์มขยับอ่าสิบล้อปาล์มออกหน่อยนะ
แต่ทางเข้า
ฮะใช่ใช่
รถไหล พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคไป เดี๋ยวให้เสียปาล์มเอาแมคโครลงนะครับผม ถึงหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ เตรียมตัวขุดดินครับประเดิมงานแรกนะครับผมมาดูกันนะฮะ โอ้โอ้โอ้โหเดินลงเลย สุดจัด ยกล้อไปแล้วครับผมเทรลเลอร์เรา เลยฟาดเอาต้นไม้นั่นน่ะ โอ้โห เทพจัดนะฮะ ไป เดี๋ยวแอบเทรลเลอร์ไว้ก่อน เทรลเลอร์ครับเดก้าหนึ่งเก้าห้าครับยังรอ มาครับผม วันนี้มากับรถช่างพลนะฮะ นี่ครับทีเด็ดเสียหนึ่งนะฮะ งานช่างพลแจ่มๆนะครับ สนใจติดต่อช่างพลได้ครับ ขุดตรงไหนเนี่ยปาล์มให้พี่จอดตรงไหนอ่ะตรงนี้ใช่ไหม
อืดขึ้นไหวไหมนี่
โอเคใส่ดินได้เลยครับ
อะไรนะ
เอาเลย ไปเดี๋ยวพี่ไปเอารถปาล์มมาให้
ดีมากครับ
นี่ครับฟูโซเขา สตาร์ทติดป่ะนี่ปาล์มโอ้หยอกหยอก
<laughs>
อาชิบหายแล้วสตาร์ทไม่ติด
ติดเยอะติดเยอะ
โอ้โห เดี๋ยวแอบไว้ก่อน
ทำไมเต็มไวจังวะ
อ่าเต็มแล้วเหรอ เอ้ยพอดีพอดีพอแล้วพอแล้วไป
เอาได้ได้ได้
บีบแต่หน่อยบีบแต่หน่อย มีแต่ไหม ว้าวแต่
<laughs>
แต่โคตรดัง อ่าเดี๋ยวถอยฟูโซ่มาให้
มาลึกๆเลย ได้บุกี้ได้บุกี้
อ่าตอนนี้ เมื่อกี้อย่าลืมนะปาล์มเมื่อกี้มันเจ็ดพันห้าไม่ใช่เหรอคะนั้น
ใช่เหรอ
ใช่มันตักเยอะ
ว่าอยู่ทำไมตักไม่ออก
อืม มาใส่ไปเลยครับ
ก็บีบแตกทำไม
test ครับ test แต่ลม test แต่ลมครับ โอ้ พอละมั่งลูกพี่ โอ้ลูกพี่ใส่แบกจัดเลยอ่ะ
ตักเต็ม
ลูกพี่สายแบก
โอเคพอแล้ว
ไป เดี๋ยวเราเอาดินไปเทกันนะครับผม
ผมใส่แต่ด้านหลังครับพี่ไว้ดิน
เออหนักท้ายอ่ะ แต่แมคโครขับดีไหมสุดยอดเลยนะ
ดีครับ ไปจัดกันได้นะทุกคน
อ่าไปจัดกันได้ครับทิ้งเฟซไว้ให้แล้วนะฮะ โอ้โหเสียงเบรกเอ้ยปีนปีน
ล้มรั่วพี่ไหมล้มรั่ว
เออถังลมแตกแล้วมั้ง มาครับผมนี่ ของพี่ของพี่มีกระจกมองหลังด้วยนะโคตรแจ่มอะรถช่างพล
พี่ของผมก็มีครับโอ้
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ ขับภายในไม่ได้มองอะไรวะ โอ้ตายตายตายแบบนี้ไม่ไหวเฮ้ยปาล์มจะถึงแล้วปาล์มเบรก ปาล์มเบรก เบรกอยู่ปะน่ะเบรกอยู่ปะน่ะ
ล้มรั่วล้มรั่ว
โอ้โห มาแล้วมาแล้วดินมาแล้ว เอาไอ้ปาล์ม
เฮ้ย เอาให้เทตรงนี้เหรอได้เทด้านไหน
ฮะ ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่ ข้างๆกองทรายนี่ เออหมู่บ้านจัดสรรครับ เอาดินมาส่ง นะครับ ถอยตบครับถอยตบ
ด้วยผลดินอย่างเยอะวันเนี้ย
สวยงาม สวยงามครับสวยงามนะฮะโอ้โห ไปปาล์มเราปิดจ็อบวันนี้ปาล์ม
ไป
อ่าวันนี้วิ่งอ่าดินสองสิบล้อนะครับผมก็มา อ่าซื้อรถใหม่นะครับผมอ่านี่ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยววันนี้พบกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ